สวัสดีครับ ฟังสบายกับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้จะพูดเรื่อง วิธีเริ่มต้นปีใหม่ ตามหลักพุทธวิธี สัตว์โลกที่กำลังยืน นั่ง หรือเดิน อายุสังขารหาได้เป็นไปตามด้วยไม่ แม้นวัยก็เสื่อมลงไปทุกขณะที่หลับตาและลืมตา ความเมตตาปราณีปรารถนาดีต่อเพื่อนร่วมโลก เป็นทางมาแห่งสันติภาพอันไพบูลย์ เป็นคุณธรรมพื้นฐานที่จะทำให้มนุษยชาติอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ไม่มีการแข่งแย่ง รบราฆ่าฟันกัน อย่างที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ เมตตาธรรมจะช่วยค้ำจุนโลก เปลี่ยนแปลงกระแสโลกที่กำลังร้อนแรงด้วยไฟกิเลส เป็นกระแสแห่งความสงบสุขร่มเย็นที่เกิดจากใจที่ใสบริสุทธิ์ รุกเงียบไปในบรรยากาศ มวลมนุษยชาติจะปรองดองกัน มีสมบัติสิ่งของเครื่องใช้ที่พอจะแบ่งปันกันได้ ก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน โดยถือว่าสมบัติทั้งหลายเป็นของกลางของโลก โลกทั้งโลกคือบ้านหลังใหญ่ ที่มีสมาชิกในบ้านมากมาย ซึ่งต่างเป็นหมู่ญาติ เพื่อนพ้องพี่น้องกัน ต่างยังต้องเดินทางไกลในสังสารวัฏไปสู่ฝั่งแห่งพระนิพพาน มีวาระพระบาลีในอนุโสจิตยชาดกความว่า สัตว์โลกที่กำลังยืน นั่ง หรือเดิน อายุสังขารหาได้เป็นไปตามด้วยไม่ แม้นวัยก็เสื่อมลงไปทุกขณะที่หลับตาและลืมตา ในช่วงนี้อยู่ในเทศกาลส่งความสุขวันปีใหม่ ชาวโลกต่างพร้อมใจกันเฉลิมฉลองศักราชใหม่อย่างใหญ่โตมโหฬาร วันขึ้นปีใหม่ในทางพระพุทธศาสนาของเราไม่ค่อยกล่าวไว้เท่าไหร่นัก เพราะพระพุทธองค์ทรงถือว่าการที่เรามีโอกาสลืมตาดูโลกในทุกๆเช้าวันใหม่นั้น นับเป็นโอกาสอันสุดวิเศษแล้ว ที่เราสามารถมีชีวิตรอดมาอีกหนึ่งวัน ฉะนั้นทุกวันจึงเป็นช่วงเวลาอันแสนประเสริฐที่จะเริ่มสั่งสมบุญ ปรารภความเพียรกันต่อไป แม้จะย่างเข้าสู่ปีใหม่ เรายังคงสร้างบารมีกันต่อไป และทำให้ยิ่งกว่าปีที่ผ่านมา พระบรมศาสดาทรงเน้นให้เรามีอายุอยู่กับปัจจุบัน เหมือนดังพุทธพจน์ที่ว่า บุคคลไม่ควรดำเนินถึงสิ่งที่ล่วงมาแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง สิ่งใดล้วนไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว สิ่งใดยังไม่มาถึง ก็เป็นอันยังไม่ถึง บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่น ไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆ ให้ปลอดโปร่งเถิด พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ว่าความตายจะมีในวันพรุ่งนี้ เพราะว่าความผันเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่ ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย การกำหนดปีใหม่ปีเก่าเป็นเรื่องที่สมมุติกันขึ้นมา อันที่จริงแล้วจะปีใหม่หรือปีเก่าก็คือวันคืนนั่นเอง แต่ที่มีการกล่าวถึงวันปีใหม่ ก็เพื่อสะดวกในการนับอายุ จะได้รู้ว่าคน สัตว์ สิ่งของในโลกนี้มีอายุเพิ่มขึ้นกันเท่าไหร่ แต่ละปีที่ผ่านไปเป็นสิ่งที่สำคัญต่อตัวเรามาก เพราะควรสำรวจตรวจตราดูงบดุลชีวิตของเราว่า ชีวิตเราก้าวหน้าขึ้น พัฒนาขึ้นสู่ความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ได้มากเพียงไร เราได้กำไรชีวิตหรือว่าขาดทุนชีวิต เหมือนพ่อค้านักธุรกิจที่ปิดบัญชี และคำนวณรายรับรายจ่ายประจำปีว่าได้กำไรหรือขาดทุนเท่าไหร่ จากนั้นก็จะได้เริ่มต้นใหม่ ในอคัญญสูตรได้กล่าวถึงการดำเนิดกำเนิดโลก กำเนิดวันเดือนปีไว้อย่างพิสดาร ในวันนี้ขอนำมาเล่าย่อๆว่า ในสมัยที่โลกเริ่มเย็นตัวลง มวลดินได้บังเกิดขึ้น มวลดินเหมือนน้ำนมสดที่เคี้ยวแล้วทำให้เย็นสนิท มีกลิ่นหอมน่ารับประทานมาก ในสมัยแรกๆ หมู่สัตว์ที่เกิดในอาภัสราพรหมมีรัศมีสว่างไสวเหาะไปในอากาศได้ตามใจปรารถนา เมื่อเหาะลงมายังโลกมนุษย์ ได้กลิ่นง้วนดิน ก็อยากลองลิ้มชิมรสดูว่าจะอร่อยไหม เมื่อรับประทานเข้าก็เกิดติดอกติดใจ ครั้นบริโภคเข้าไปมากๆ เนื่องจากมวลดินเป็นของหยาบ กายหยาบจึงหนัก จึงเหาะไม่ได้ รัศมีกายก็หายไป ความมืดก็เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเหลียวแลไปทางไหน ก็มีแต่ความมืดมนธนาการ ทำให้เกิดความหวาดกลัวขึ้นมา จึงอธิษฐานอยากให้แสงสว่าง ทันใดนั้นเอง ดวงสุริยะก็บังเกิดขึ้น ได้ความสว่างขจัดความกลัวให้หายไป ทำให้เกิดความกล้าหาญ มีความร่าเริงยินดี สมัยนั้นเขาจึงเรียกพระอาทิตย์ว่าดวงสุริยะ เพราะหมายถึงดวงที่ทำให้เกิดความกล้า ครั้นดวงสุริยะให้แสงสว่างตลอดทั้งวันแล้ว ก็ดับไปจากหมู่สัตว์ จึงอธิษฐานจิตอยากได้แสงสว่างขึ้นมาอีก เพื่อกำจัดความมืดมิดในยามราตรี ต่อมาพระจันทร์ก็ปรากฏขึ้นมาด้วยอานุภาพบุญของหมู่สัตว์ เมื่อพระจันทร์พระอาทิตย์ปรากฏขึ้นมา หมู่ดาวนักขัตฤกษ์ก็ปรากฏขึ้น ตั้งแต่นั้นมามีกลางคืนกลางวัน กึ่งเดือน เดือนหนึ่ง ฤดูปี ซึ่งปรากฏขึ้นตามลำดับ ในวันที่พระจันทร์พระอาทิตย์ปรากฏขึ้นนั้น ภูเขาสิเนรุ ภูเขาจักรวาล ป่าหิมพานต์ และภูเขาต่างๆ ก็ปรากฏขึ้นในวันเพ็ญเดือนสี่ ไม่ก่อนไม่หลังกัน ในที่เนินสูงเป็นภูเขา ในที่ลุ่มก็เป็นมหาสมุทร ในที่เสมอกันก็เป็นเกาะ เป็นแผ่นดิน โลกของเราได้วิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ หมุนเวียนเปลี่ยนไปอย่างไม่หยุดยั้ง แต่กิเลสในใจของมนุษย์ก็ยังตัวเดิม และยิ่งเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นไป ทำให้บรรยากาศโลกเปลี่ยนแปลงไปด้วย ยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ ภาษาและวัฒนธรรมก็หลากหลายเพิ่มมากขึ้น ทำให้เกิดความแตกต่างกันมากขึ้น ในอดีตที่ผ่านมา วันปีใหม่ของแต่ละประเทศจะไม่ตรงกัน เช่น ชาวจีนก็กำหนดวันตรุษจีนเป็นวันปีใหม่ ชาวคริสต์ก็กำหนดวันคริสต์มาส ส่วนชาวไทยตั้งแต่เดิมไว้กำหนดวันที่ 13 เมษายน ซึ่งเป็นวันสงกรานต์ เป็นวันปีใหม่ แต่ในปัจจุบันชาวโลกได้กำหนดวันที่ 1 มกราของทุกปีเป็นวันขึ้นปีใหม่ เพราะฉะนั้นเมื่อถึงวันที่ 31 ธันวาคม จึงเป็นวันสิ้นปี ซึ่งหมายถึงว่าโลกของเราโคจรรอบดวงอาทิตย์มาครบหนึ่งรอบแล้ว โดยใช้เวลา 365 วัน คือเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมเป็นต้นมา กาลเวลาได้ผ่านพ้นไปปีแล้วปีเล่า มันไม่ได้ผ่านไปเฉยๆ แต่คร่าเอาชีวิตของสรรพสัตว์ให้เหลือน้อยลงไปทุกที การที่เราสามารถประคับประคองชีวิตให้อยู่รอดมาได้จนถึงวันที่ 1 มกรานั้น นับว่าเป็นบุญญาลาภอันประเสริฐ ที่จะได้สร้างบุญบารมีให้ยิ่งขึ้นไป ปัจจุบันที่เราอยู่เป็นคืออนาคตของอดีต และกำลังจะก้าวไปสู่ความเป็นอดีตของอนาคต เพราะฉะนั้นเมื่อปรารถนาอยากให้อนาคตสดใส ต้องเริ่มต้นปัจจุบันนี้ให้ดี เมื่อเป็นเช่นนี้ ก็เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่สดใสกว่าเดิม ผู้มีปัญญาจึงเริ่มต้นหาบุญใส่ตัวให้มากที่สุด เพราะอนาคต เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนสำหรับชีวิต แต่ปัจจุบันเป็นสิ่งที่เรามีชีวิตมาถึงวันปีใหม่ จึงนับว่าเป็นวันที่ดีที่สุด ควรที่จะเริ่มต้นด้วยการทำความดี ให้ยิ่งขึ้นไป เพื่อเพิ่มเติมเสริมบารมี ให้สิ่งที่ดีมีสิริมงคลทั้งหลายเกิดขึ้นกับตัวเรา ในเทศกาลปีใหม่ของไทย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวพุทธนั้น นับเป็นโอกาสที่ดีที่จะตรึกระลึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า พระพุทธองค์ได้เสด็จอุบัติขึ้น เพื่อสันติสุขของมวลมนุษยชาติ และบัดนี้พระพุทธองค์ก็ดับขันธปรินิพพานไปแล้ว 2,500 ปี เราจะได้ระลึกถึงการสร้างบารมีของพระพุทธเจ้า มีพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ เมื่อส่งใจไปถึงพระพุทธองค์ ก็จะทำให้เรามีใจผูกพันกับพระรัตนตรัย จะได้เข้าถึงฐานะอันประเสริฐ มีพระรัตนตรัยเป็นอารมณ์ มีความรักและความปรารถนาดีต่อเพื่อนร่วมโลก เมื่อปรารภเหตุวันขึ้นปีใหม่แล้ว เราควรรีบเร่งสั่งสมบารมีกัน ตั้งแต่เช้าก็มาตักบาตรพระ ซึ่งเป็นประเพณีที่มีมาแต่โบราณ มีการทำบุญขึ้นปีใหม่ด้วยการตักบาตรกันทั่วประเทศ วันปีใหม่จึงเป็นวันที่อบอุ่นไปด้วยกระแสแห่งการสร้างความดีของชาวไทย มีการทำบุญบ้าน ปล่อยสัตว์ปล่อยปลา หลายๆ ท่านอาราธนาศีล ตั้งใจว่าปีใหม่นี้จะยกใจให้สูงขึ้นไปด้วยการรักษาศีลห้าให้ตลอด 365 วัน จะได้สวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิ ทำควบคู่ไปพร้อมๆ กับการเจริญภาวนา เพราะฉะนั้น คืนก่อนวันปีใหม่ ไม่ควรนอนดึก ไม่ควรไปเที่ยวเตร่เฮฮา เฉลิมฉลองด้วยน้ำเมา หรือเข้าบาร์เข้าคลับที่ไหน แต่ควรรักษาใจให้ผ่องใส เตรียมตัวต้อนรับวันปีใหม่ ด้วยการลุกขึ้นมาตักบาตรทำบุญกุศลกันดีกว่า เพราะการเฉลิมฉลองด้วยน้ำเมา หรือไปสนุกสนานตามสถานที่บันเทิงต่างๆนั้น ไม่ใช่วิสัยของอารยชน แต่เป็นของอนารยชนมากกว่า ปีใหม่ควรเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่สดใสกว่าเดิม เพิ่มเติมบุญบารมีของเราให้มากขึ้นไปเรื่อยๆ ส่วนการส่งบัตรอวยพร ส่งความสุขให้กัน นับว่าเป็นสิ่งที่ดีที่จะให้กำลังใจแก่กันและกัน และเพิ่มสัมพันธ์ไมตรีที่ดีต่อกันให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น เพราะการให้ย่อมผูกไมตรีไว้ได้ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของหมู่ชนมาก แต่ข้อความในการ์ด สคส. หรือถ้อยคำที่ไพเราะที่มอบให้กัน จะเกิดประสิทธิผลอย่างเต็มที่ ผู้ให้ต้องเข้าถึงแหล่งกำเนิดแห่งความสุขภายใน กระทั่งมีความบริสุทธิ์กาย วาจาใจมากพอที่จะให้ความสุขกับคนอื่นได้ ดังนั้นการจะส่ง สคส. หรือมอบความสุขให้กับบุคคลควรเริ่มต้นให้ของขวัญแก่ตนเองก่อนเป็นอันดับแรก นั่นคือทำตัวเองให้เป็นผู้มีความสุขด้วยการปฏิบัติธรรม ทำใจให้หยุดนิ่ง มีความบริสุทธิ์มากๆ เหมือนต้นไม้แตกกิ่งก้านสาขา ผลิดอกออกผล มีร่มเงาเย็นสบาย ย่อมเป็นที่พักพิง ให้ความร่มเย็นแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย วันปีใหม่ ในสายตาของนักปฏิบัติธรรม จะมองว่าอายุของเราเพิ่มขึ้นอีก 1 ปี ความชราของเราใกล้เข้าสู่ความตายเร็วขึ้น วันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่ บารมีอะไรที่ยังพร่องอยู่ ก็เร่งสร้างให้เต็มที่ บุญชนิดไหนที่ทำมาเป็นประจำ ขวนขวายให้ยิ่งๆ ขึ้นไป เราจะไม่ประมาทในวัยและชีวิต หรือสิ่งใดที่เคยประพฤติผิดพลาดพลั้งไปในปีเก่าที่ผ่านมา ก็จะปรับปรุงแก้ไขตนเองให้ดีขึ้น เพื่อก้าวชีวิตสู่ปีใหม่ในศักราชใหม่ ให้เป็นศักราชแห่งคุณงามความดี เป็นอารยชนผู้ทำตนให้บริสุทธิ์ผุดผ่อง แก่บุญแก่บารมียิ่งๆ ขึ้นไป ปีใหม่นี้ เราต้องมาทบทวนดูว่าตัวเราเอง จะลดจะเลิกสิ่งใดที่ไม่ดีทั้งหลาย และดำเนินชีวิตอยู่บนเส้นทางของบัณฑิตนักปราชญ์ ก้าวสู่ทางแห่งความบริสุทธิ์ของพระอริยเจ้า หมั่นประกอบความดี ทำความเพียรให้มากยิ่งกว่าปีที่ผ่านมา หากในใจคิดได้เช่นนี้ ในปีใหม่นี้ขอให้เป็นปีทองของชีวิต เป็นปีแห่งการเข้าถึงธรรมของพวกเรายอดนักสร้างบารมีทุกๆ ท่านครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ